สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้เกม Roblox เนี่ยเขาก็ได้จัดอีเวนต์ร่วมกับซีรีส์ Stranger Things นั่นเอง ซึ่ง Stranger Things ก็เป็นซีรีส์แนวสยองขวัญไซไฟอะไรอย่างนี้เนาะแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ห้าง Starcourt Mall นะครับ ซึ่งห้างแห่งนี้เขาก็ได้จัดอีเวนต์คล้ายๆกับงานวัดนะครับ โดยมีธีมเป็น Stranger Things นั่นเอง โอเค ซึ่งเมื่อเราเข้า map มาครั้งแรกเราจะได้ไอเทมฟรีนะครับ เป็นหมวกพร้อมทรงผมนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้ของฟรีก็เข้ามา map ครั้งแรกคงจะได้ของฟรีแล้ว1ชิ้นนะครับ และนอกจากนี้ใน map นี้ก็ยังมีของเขาเรียกว่าเดียของแจกอื่นๆอีกประมาณ 10-11 อย่างนะครับ โดยประมาณ อุ๊ย สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ Starcourt ฉันดีใจมากเลยที่นายมาที่นี่ได้ ทุกคนตื่นเต้นมากเลยที่ได้เจอกับนาย ทั้งโรบิน สตีฟ วิล ลูคัส และเอเลเว่นทุกๆคนอยู่ที่หมดเลย รู้สึกว่าตัวละครที่เขาตื่นเต้นจะรอเราก็น่าจะแบบเป็นตัวละครจาก Stranger Things ทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่เคยดู Stranger Things แต่ว่าผมก็พอจะรู้จักบ้างนะครับ รู้จักบ้างเพราะว่าซีรีส์มันดังเนาะ เราก็จะต้องรู้จักเป็นธรรมดา โอเค เราคุยกับวิวก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรเนี่ย Dueling Dive Dice อันนี้น่าจะเป็นร้านแบบขายอะไร อุ๊ย สวัสดี ไมค์บอกฉันแล้วว่าจะมีนักผจญภัยใหม่มาที่นี่ ฉันเพิ่งจะเริ่มแคมเปญใหม่ของฉันเอง นายอยากจะเล่นด้วยไหมล่ะ พวกเราจะสอนวิธีการเล่นเกมนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ เพียงแค่นายนั่งบนโต๊ะแล้วก็เตรียมตัวทอยลูกเต๋า อ๋อ อย่างนั้นเองเหรอ โอเค เขาบอกว่าให้เรานั่งบนโต๊ะนะครับ เพื่อเขาเรียกว่า ต่อเล่นเกม นายต้องการที่จะเล่น Dueling Dice ไหม เล่น อะไรเนี่ย waiting for opponent นะครับ รอฝ่ายตรงข้าม ถ้าเกิดไม่มีใครมาเราก็จะเล่นกับ AI โอ้อันนี้ให้เราเลือกคลาสนะครับ เราเลือกคลาสเป็นอะไรดี นี่ละกันนะ Presto the Magician ผมก็ จะเล่นแบบรีบๆแล้วกันนะ เพราะเรายังมีงานวัดที่ต้องไปเล่นอีกหลายอย่าง อันนี้ก็น่าจะเป็นค่า stat ต่างๆนะครับ ก็จะมี skill Magic Missile นะครับทำ damage 12 damage 3อ๋อปึ๊บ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 แล้วก็มี Fireball แล้วก็อ้าว ต่อไปโยนลูกเต๋า ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นลูกเต๋า16 ด้านนะ หรือ20 ด้านอ้าวนี่เราเล่นกับตัวเองเหรอเนี่ย
Hi.
ปึ๊บ ฝ่าย AI เริ่มก่อนนะครับ ตาเราแล้วนะครับ อันนี้คือเราอะไรเลือกใช้ skill เหรอ ลอง อันนี้ละกันนะปึ๊บ 4 อ๋อถ้าเราโยนได้แต้มตามที่ เขาเรียกว่าไงนะที่เราต้องการเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราจะใช้ skill นี้ skill Flurry of Blow นะต้องโยนให้ได้ลูกเต๋าออกหน้า11นะถ้าโยนออกหน้า11เราก็จะทำ damage ได้22อะไรประมาณนี้ปะ อ๋อเดี๋ยวเอ้ามัวแต่อธิบายลืมเล่นเลย ปึ๊บ อ่ะ your turn เอาลองอันนี้หน่อย2อ่ะไม่ได้เลขตามที่ต้องการ19เอ๊ะผมงงวิธีการเล่นมากเลย Flurry Blow 13อะไรใจเย็นนะครับตอนนี้ผมอยู่ในช่วงการเรียนรู้นะครับเขาไม่ค่อยอธิบายวิธีการเล่นเลย อันนี้ ออกเบอร์อะไรเอ่ยเบอร์10อันนี้น่าจะเลือดเราเนี่ยนะ แล้วไหนคือเรา opponent คือเขา your turn อันนี้25 damage บวก heal ปึ๊บ เราได้ heal แล้วได้โจมตีศัตรูพร้อมกันอ๋อเราต้องทอยได้แบบเลขที่ใกล้เคียงแบบใกล้เคียงมากที่สุดอะไรประมาณนี้ป่ะ อ่ะเอาใหม่อันนี้ต้องทอยได้แบบ10ขึ้นไป อ้าวชนะ victory อ้าวเราชนะ อ๋อโอเคพอเข้าใจแล้วเอ้าเยี่ยมมากสำหรับการเล่นในครั้งนี้ฉันอยากจะเริ่มแคมเปญต่อนะแต่ว่านายคงต้องไปคุยกับเพื่อนๆของฉันที่เหลือในห้างนี้แล้วแหละเขากำลังรอพวกนายอยู่ อ๋อเกมนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองเล่นใหม่ละกันนะผมลองเล่นกับเฟอร์มัสละกัน ปึ๊บ play select your class อ่ะผมเลือกอันนี้แล้วก็ confirm เรียบร้อยก็คือต้องทอยลูกเต๋าให้ได้เลขที่ใกล้เคียงนะครับเราถึงจะสามารถใช้ skill ได้ถ้ามันแบบไม่ใกล้เคียงมากๆเลย ก็อาจจะไม่ได้หนึ่งเขา roll ได้ลูกเต๋าหนึ่งหน้ายังไงเราก็ชนะเราเริ่มก่อนนี่ไงเราเป็น Presto Magician แล้วโอเคเราลอง Fireball ดูซิทอยได้เลขอะไร15 15ใกล้เคียงกับ11เขาเรียกว่าไงดีเลขใกล้ๆกับ11ก็เลยทำ damage ได้อุ้ย ทำไมเขาดวงดีจัดเราไม่ยอมถ้าเกิดเราทอยเลขตรงนี้น่าจะได้ damage สูงน่าจะประมาณนี้ ปั๊บ Ice Storm 13ปึ๊บอ่ะเขย่าเขย่าแล้วก็โยนอุ้ย18ใกล้15โอ้โห เราไม่มีฮิวเลยอะ เฮ้ยเราต้องโจมตีหนักๆหน่อยแล้ว13เอาไปเลยอู้แต่เราใกล้จะตายแล้วเนี่ยเฮ้ยเราต้องภาวนาอย่าให้เขาแบบทอยได้เลขแบบใกล้ใกล้ไปมากกว่านี้10นายเตรียมตัวแพ้ได้เลยขอทอยเลข11หน่อย ปึ๊บโอ้15เราจะตายแล้วเขาก็จะตายแล้วเช่นกัน ปึ๊บ15ไหม8โอ้ไม่ใกล้เคียงเราเลย เอาแหละนะ มันจบแล้วนาย อ่ะ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อย ก็อะไรประมาณนี้เนาะก็แค่ทอยให้ได้แบบค่าเลขที่ใกล้ๆกับสิ่งที่ skill ต้องการนะครับแค่นั้นก็พอ โอเคอันนี้อาจจะแบบมีวิธีการเล่นแบบงงค่อนข้างงงในระดับหนึ่งเลยโอเคโอ้โหมีแบบ NPC แบบเดินทั่วห้างต่อไปเราไปคุยกับลูคัสดีกว่านะครับ High Score Slingshot ไหนดูซิลูคัสเขาเล่นแคมเปญอะไรเฮ้ยฉันลูคัส ranger ในงานปาร์ตี้นี้ฉันกำลังคิดว่าพวกเราเนี่ยควรเล็งเป้าให้มันคมๆหน่อยไหมเผื่อเดโมกอร์กอนจะกลับมา
Oh my god.
เกี่ยวกับรอบนี้อย่างนั้นเหรอแค่นายหยิบหนังสติ๊กบนเคาน์เตอร์เกมมันก็เริ่มแล้วแหละโอเคเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเอาหนังสติ๊กยิงใส่เดโมกอร์กอนเมื่อเราหยิบหนังสติ๊กปุ๊บคะแนนก็จะเริ่มนับทันทีอันนี้เข้าใจง่ายนะครับก็แค่ยิงหนังสติ๊กใส่ศัตรูไม่เขาเรียกว่าดีไม่ซับซ้อนมาก นั้นต้องการจะเล่นใช่ไหม โอเคอุ้ยแต่ว่ามีอย่างอื่นด้วยนะเนี่ยก็คือต้องยิงเดโมกอร์กอนนะครับห้ามยิงคนไม่แน่ยิงคนแต้มอาจจะลด ปึ๊บ โอ้คลิกขวาเป็นการง้างนะครับ ฮึบฮึบฮึบอุ้ยเมาส์ช้าฮึบแล้วก็ นี่ ปึ๊บชาร์จไว้นี่กดคลิกขวานะครับเป็นการง้างกดคลิกซ้ายเพื่อดีดหินฮึบฮึบปึ๊บปึ๊บ250ฮึบฮึบ ฮึบ100ถ้าตัวคาน250ตัวยืน ฮึบฮึบยิงทะลุ ลำคอนายโอ้โหเราเกือบยิงคนแล้วเมื่อกี้ ฮึบฮึบง้างฮึบง้างโอเค เวลามีจำกัดนะฮึบฮึบฮึบโอ้ยโหเดี๋ยวลบเป็นพันเลยเหรอโอ้ยิงคนลบเป็นพันเลยโอ้ my god โอ้ย เกือบแล้ว นี่ยิงยิงโหเมื่อกี้แต้มหายไป1,000เลยอะ ฮึบฮึบเอ้ย นี่ปิ้วฮึบฮึบไม่ทันตัวนู้นไม่ทันฮึบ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 ยิงนี่ฮึบเอ้ยไม่ทันยิงไม่โดนฮึบ นี่ฮึบนี่ 3,000 แล้วผมอยากรู้ว่า high score เนี่ยของคนที่เล่นเกมนี้เนี่ยมันเท่าไหร่นี่ยิงก้นเลย ฮึบนี่นี่ มาใกล้จบแล้วฮึบ นี่ฮึบนี่ 4,600 แล้วนะครับทำไมเลขแต้มมันไม่เด้งแล้ว ฮึบฮึบนี่นี่ ยิงได้32ตัวแล้วนะครับจังหวะนี้นี่ นี่แต้มตัน 4,600 เหรอ อ๋อ เอาเรายังเล่นไม่จบเลยเน็ตเป็นอะไร โอ้มี Daily Challenge ให้เล่นด้วยนะครับเล่นมินิเกม4มินิเกมในห้างแห่งนี้นะครับแล้วก็รับ100 เหรียญไปเมื่อกี้จบเกมแล้วเหรอ โอ้ my god จบเกมแล้วตัดการเชื่อมต่อเราเฉยเลยโอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับมินิเกมของลูคัสนะครับยิงหนังสติ๊กง่ายดีนะครับง่ายดีแต้มตัน 4,600 เองเดี๋ยวเอเลเว่นเราคุยคนสุดท้ายดีกว่าเดี๋ยวเรา ไปข้างล่างดีกว่า นี่ลงบันไดเลื่อน แบบสามัญชนไปคุยกับสตีฟก่อน ป้าว food court ก่อนที่เราจะแวะไปคุยกับสตีฟเราขอมาแวะดูอะไรที่ food court ก่อนละกัน อยากรู้ว่า food court ห้างแห่งนี้ขายอะไรบ้าง ทาโก้แมนจะเปิดเร็วๆนี้ อันนี้น่าจะเป็นร้านขายทาโก้ยังไม่เปิด อันนี้ Triple Digger Waffle ร้านนี้ขายวัฟเฟิลอ้าว พ่อค้าแม่ค้าไม่อยู่ เอ๊ะมึงกดอะไรได้เมื่อกี้ อ๋อ น่าจะคิดไปเอง ร้านขายน้ำส้มไม่มีคนขาย ร้านฮอทดอกก็ไม่มีคนขาย oh my god ไม่มีใครขายอาหารเลย แต่ไม่เป็นไร เราคุยกับสตีฟก่อนละกัน เฟ้อนายมาได้ทันเวลาพอดีเลย คืองี้นะ เราได้รับคำสั่งซื้อเยอะมากๆ นายช่วยไปส่งไอติมให้ลูกค้าคนอื่นในห้างได้ไหมนายสามารถเก็บทิปไว้ได้เลย เราแค่ต้องการให้ออเดอร์นี้มันเสร็จๆไป โอเค เขาบอกว่าไม่ใช่ดิ สตีฟบอกว่าอยากให้เราเนี่ยช่วยเอาไอศติมเนี่ยช่วยเอาไอศครีมเนี่ยไปส่งให้ลูกค้าคนอื่นในห้าง เพราะว่าก็ไม่ดีเนื่องจากที่เป็นช่วงเทศกาลอ่ะคนเยอะเลยเยอะมากเขาสองคนคงทำงานกันไม่ทัน โอเค ได้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในมินิเกมเช่นกัน ปึ๊บปึ๊บ E R ไป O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  ปึ๊บ อ๋อ อย่างนี้นี่เองปึ๊บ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 ไอศครีมมาแล้วครับ โอ้โห สั่งแล้วมันไม่รออยู่ที่ร้านเนี่ย เออ ขอบคุณมาก ไปแล้ว วิ่ง ต่อไป ไอดี เอาโคนเล็กๆแล้วกันนะ โคนเล็กๆ ส่งให้ใครเนี่ย โอ้โอ้ ตรงนู้นเลยเหรอ โอ้ทำไมไกลจังเลย โอ้โห42 วิทันไหมเนี่ย เรากดชิปไม่ได้ด้วย เราอาจจะต้องพึ่งพลังน้ำอัดลมแล้ว ฟาสไอติมมาส่งแล้วครับ โอ้ ไอติมมาแล้ว ขอบคุณครับ ไปแล้ววิ่งจูด นี่ ระหว่างทางก็มีเหรียญให้เก็บด้วย ดีจริงๆ ส่งอาหารทำสกอร์ ส่งอาหารทำสกอร์ ต่อไปอะไรยังไม่ส่งเนี่ย อันนี้ละกันนะ อันเบอร์เลย โอ้หนัก อันนี้หนักมากเฮ้ย ลูกค้าอยู่ไม่ไกล โชคดีมาก โอ้ย ลูกค้าสั่งของใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่กินในร้านล่ะครับเนี่ย เอ้า ขอบคุณมาก กินจุใจเลย อ่ะ ของใหญ่ดีกว่า ของใหญ่ให้เวลาเยอะปึ๊บ มาแล้วปึ๊บปึ๊บเก็บ นี่ลูกค้าอยู่ข้างหน้า รู้สึกของใหญ่เนี่ย จะ เอ้ย เรียบร้อย ขอบคุณครับ ไปแล้ว โอ้ ไม่ทันแน่เลย โอ้ย เราได้1,100 1,900 1,900แต้ม เยี่ยม ผลประกอบการนะครับ time ที่ใช้ 2 นาทีในการขนส่ง ความเร็วสูงสุดในการขนส่งครับ 13 วินาทีขนส่งได้ 4 อัน ฮึบ โอ้ great เยี่ยม เอาไปเลย 35 เหรียญ ขอบคุณครับ ว้าว ฉันรู้ว่านายทำได้ ว่าแต่นายต้องไปคุยกับเด็กคนอื่นหรือเปล่าเนี่ย ใช่ เราต้องไปคุยกับคนสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นคือ Eleven นั่นเอง รู้สึกว่า Eleven จะอยู่ในโรงหนังอะเนี่ย ไหนดูซิว่าโรงหนังที่นี่ฉายเรื่องอะไรบ้าง ฉายเรื่อง Star Court นะ ฉายเรื่องห้างของตัวเอง เรื่องหนัง Creation of Upside Down สัตว์ประหลาดแห่ง Upside Down โอ้ดูนั่น ประตูมิติกำลังเปิดอยู่ มีคนติดอยู่ในนั้น
Oh my god.
เอาละต่อไปเราจะต้องเข้าไปใน Upside Down นะ เพื่อไปช่วยผู้คน อย่างที่รู้กันนะครับ ใน Upside Down ก็จะเต็มไปด้วยเดโมโกกอนนะครับ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วย โอเค มินิเกมต่อไปนี้นี่จะเป็นมินิเกมที่ต่างจากอันอื่นที่เราเพิ่งเล่นๆมานะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยจะสดใสเท่าไหร่ โอเคนะครับ ซึ่งการมาช่วยคนออกจาก Upside Down ก็โอ้ยต้องมีแบ่งทีมเหรอเนี่ย เราได้เล่นทีมผู้รอดชีวิตนะครับ เลือก skill ได้ ขวาน อ๋อไม่ใช่เลือก skill นั่นคือ skill ที่เราเล่นได้ โอเค ภารกิจเราคือช่วยผู้รอดชีวิตนะครับ ออกจาก Upside Down ซึ่งก็จะแบ่งผู้เล่นเป็น 2 ทีมนะครับ เป็นทีมเดโมกอร์กอนกับทีมผู้รอดชีวิตปึ๊บอุ๊ยไม่ได้ตรงนี้เขาไม่ได้ ที่นี่ไม่มีผู้รอดชีวิตเลย นั้นเราต้องไปดูโซนอื่นซะแล้ว โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าเทศกาลอย่างนี้เราจะต้องแบบมาตามช่วยเหลือผู้ประสบภัย เฮ้ย เดโมกอร์กอนได้ตื่นขึ้นแล้ว เอ้ย ฉันมีขวาน นี่ฉันจะไล่จามหัว ฉันก็มีเหมือนกัน และฉันก็มีกับดัก แล้วก็วางเรียบร้อย ปึ๊บ skill lever ปึ๊บ ต่อไปอันนี้1 2 5อันนี้ออก อันนี้ขึ้น เรียบร้อย เปิดประตู ปริศนาได้ถูกแก้ไขเรียบร้อย เฮ้ย เพื่อนเราโดนจับแล้วคนหนึ่ง My God ผมได้เสียงกรุบกรุบฮึบฮึบอ้าวหวัดดี หวัดดีครับ อุ้ย โดดไม่ได้ โดดไม่ได้ เฮ้ย นั่นไง เดโมโกกอนมาแล้ว แล้วโดนจับไปแล้วอีกหนึ่งนาย คือตอนนี้เราไม่มีอาวุธอะไรเลยนะครับ มีแต่เพียงความสามารถในการ ปลดล็อก puzzle เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว อ๋อ เดโมโกกอนมีคนเดียว อ๋อ มีตัวเดียว เอ้ย วางกับดักไว้เลย นี่เราวางกับดักไว้แล้วนะ ถ้าเดโมกอร์กอนเหยียบกับดักปุ๊บ เราจะรีบวิ่งหาผู้รอดชีวิตทันที ต้องไขปริศนาไปเรื่อยๆเหรอ ถ้าเดโมกอร์กอนมีคนเดียว เราลองมาแถวๆทางนี้ดู เผื่อยังจะมี puzzle อะไรที่เราจะต้องแก้ ไม่มีอะไร รู้สึกเพื่อนๆเขาก็ต่อสู้กับปีศาจร้ายแห่ง Upside Down กันอย่าง นัว นัวเนียมอมัน รู้สึกเพื่อนเราจะถูกจับอย่างต่อเนื่องนะเนี่ย ฮึบอันนี้อะไรอ่ะ ฮึบ craft trap อ๋อโต๊ะนี้สามารถ craft กับดักได้โอ้โหนี่เล่นแบบ Dead by Daylight แต่เวอร์ชันที่เราแบบวางกับดักสู้ผีได้เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาแล้วอย่างนั้นเหรอ เอ้ยเอ้ยเหยียบกับดัก ยังไงเหยียบกับดักแล้วมาเดี๋ยวเราคงจะต้องสู้กับผี ฮึบมา เอาขวานสู้ผีได้ไหมเนี่ยโอ้โหตรงนี้กับดักเพียบเลย อึ๊บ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 เหยียบกับดักแล้วเราก็วิ่งหนีวิ่ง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 เฮ้ยเอ้าตายไปแล้วคนหนึ่งอ้าวสวยแล้วนะ ในโลกคู่ขนานแห่งนี้นี่ไม่มีอะไรปลอดภัยเลย มา อึ๊บจับเอื้อโอ้ my god โดนจับวางกับดักไม่ทัน ไม่ช่วยเราด้วย เอื้อจะเราไปทำอะไรเนี่ยไปแขวนงั้นเหรอช่วยเราด้วยเอื้ออึ๊บอ้าวจับวางโอ้โหอ๋อรอกับดักเอ้ยเหลือเวลา6วินาทีไม่เราจะแพ้เกมนี้เหรอเนี่ย อ้าวตายเลยโอ้ my god โดนจับตายเพื่อน <laughs> เพื่อนไม่สามารถช่วยเราได้ ปึ๊บอ้าว รางวัลจากการเล่นครั้งแรกเอาไปเลยเราคุยกับทุกๆคนแล้วเนาะคุยกับไม้แล้ว แล้วก็เล่นมินิเกมทั้งหมดในห้างแล้วก็คุยกับไม้เพื่อรับรางวัลโอเคสรุปมินิเกมในห้างก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวขอสรุปมินิเกมไอหนีเดโมกอก้อนเมื่อกี้ก่อนนะครับก็คือนะครับถ้าเราเล่นเป็นฝ่าย Survivor คือเราต้องแก้ปริศนาทั้งหมดนะครับแล้วก็ออกไปจากUpside Down นะครับส่วนฝั่งเดโมกอก้อนก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ไล่จับคนไปขังในกระเป๋าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแค่นั้นจบ นะง่ายๆประมาณนี้ดูเหมือนว่านายทำ quest ประจำวันเสร็จแล้วนะอ่ะนี่รางวัลของนายว้าวเหรียญ100เหรียญ เรียบร้อย นายมีเหรียญดวงดาวเยอะมากเลยนะนายลองไปที่ร้าน accessory เพื่อซื้อของดูสิโอเคต่อไปให้ตรงไปที่ร้าน accessory นะครับเพื่อน่าจะซื้อเรียกว่าของตกแต่งอีเวนต์สวัสดีครับ มาซื้อของหน่อยครับ ของรางวัลโอ้โห ของรางวัลที่นี่ดูค่อนข้างจะ ถ้าจะเขาเรียกว่าอาจจะซื้อด้วยเงินของอีเวนต์ก็อาจต้องแบบฟาร์มนิดนึงเนาะเล่นเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆแต่ว่าของอีเวนต์ก็ถือว่าน่าสนใจเราซื้อนี้ละกันนี่เหรียญตา เรียบร้อยนี่ได้เหรียญตาแล้ว50 บาท ข้างหน้านี้เหมือนมีร้าน costume ผมขอเดินเข้าไปดูหน่อยนะเผื่อเขาจะ มีขายอะไร นี่ไงของรางวัลที่เหลือนะครับเป็นชุดเสื้อผ้า นะครับเป็นเสื้อผ้าจากธีมหนังเนาะแต่อันนี้ดูฉีกไปหน่อยนะเนี่ย อันนี้จะเป็นชุดแบบจากธีมของไอ้นี่แน่เลยไอ้เกมทอยลูกเต๋าโจมตีอ่ะนะเป็นชุดธีมพ่อมดส่วนที่เหลือก็ตามสไตล์ของหนังเลยนะครับเป็นหนังยุค 80 90 ไม่ใช่ดิเป็นหนังที่ใช้ธีมของยุค 80 90 ในการดำเนินเรื่อง โอเคประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นหน้า leaderboard นะครับ เป็นหน้าที่เอาไว้โชว์คะแนนผู้เล่นสูงสุดนะครับของมินิเกมนั้นนะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็จะโชว์เป็นคนที่เล่นเกม Dueling Dice นะครับ และได้คะแนนสูงสุดนะครับ top 50 คน เขาก็จะมาโชว์หน้า leaderboard แบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราสามารถเขาเรียกว่าทำลายสถิติเขาได้นะครับ เราก็จะได้เหรียญตามนี้เนาะ นี่ทำลายสถิติที่ 50 ก็ได้ 250 นี่ทำลายสถิติไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ถ้าเราทำลายสถิติที่ 1 ได้ก็ได้ไปเลย 1,000 ก็คงคิดว่าจะไม่ยาก ไม่น่ายากหรอกนะ แต่นั่นแหละนะครับ leaderboard มันจะเปลี่ยนไปทุกๆวันนะครับ ทุกๆวันทุกๆมินิเกมเนาะ แต่ละวันก็จะมี leaderboard ของแต่ละมินิเกมแตกต่างกันออกไป ก็มาลุ้นกันอีกทีนึงเลยครับว่า leaderboard พวกนี้จะเป็นมินิเกมที่เราถนัดหรือเปล่า โอเคไงสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ โอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็จายุนละนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ไปแล้ว